ครับผมพี่น้องสวัสดีครับผม เดินมาดีๆโชคดีครับผม <laughs> โชคดีอะไรเดี๋ยวพาไปดูครับเมื่อกี้ตั้งใจจะ มาเอาเรือไปใช้งานครับผม จะวิทน้ำออกจากเรือแล้วก็นู่นครับจะจะพายไปเอาไซอยู่นู่นผมแขวนไว้แล้วน้ำท่วมอยู่ครับก็ โชคดีอะไรเดี๋ยวพาไปดูกันครับผม ให้ดูบรรยากาศน้ำท่วมนิดนึงครับผม น้ำเริ่มลงแล้วครับ ลงหน่อยๆนี่ครับว่าจะมาวิทน้ำออกจากเรือเทน้ำจะเอาเรือใช้งานไปนู่นครับ ใส่อยู่ด้านนู้นก็ โชคดีครับนี่พี่น้องเอาหมุนให้ดูครับบรรยากาศตอนนี้ตอนนี้น้ำท่วม <laughs> อยู่กลางเกาะ นี่ครับเปิด ความโชคดีก็สองปีซ้อนแล้วสามปีแล้วครับเรื่อยๆพี่น้องนี่ครับผม เกือบเหยียบครับเมื่อกี้เดินจะมาเอาเรือมองชำเลืองมาเอ้า กำลังขึ้นเลยครับ ครับขึ้นจนเกือบจะแก่แล้ว นี่ครับ เห็ดโคนเห็ดปลวกพี่น้องนี่ นี่ผมเห็นแค่ตรงนี้เดี๋ยวพาเดินดูไปเรื่อยๆจะมีอีกไหม คราวก่อนก็ที่ฝั่งนู้นเนาะ นี่พี่น้องโอ้โหนี่ครับ อยู่ใต้ใบไม้เยอะเลยครับนี่ โอ้นี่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 ไอ้ยา โอ้ครับ กำลังบานกำลังตูมมากันเลย โอ้โหนี่ เอาพี่น้อง อยู่ใต้ใบไม้ใต้ใบไผ่ ใต้ใบยางนา นี่ครับ มีตรงไหนอีกไหมโอ้ ดูครับ อันนี้เป็นเห็ดมดว่ามันมีแต่มด <laughs> นี่ครับ เป็นมดครับนี่มดมาทำรัง เอา คราวก่อนนู้นผมเก็บฟากนู้นเนาะ ฟากนู้นนะดูครับบรรยากาศไปด้วยพี่น้องเดี๋ยวเดินเลาะหาดู ทุกปีเราจะเห็นอย่างนี้โอ้ โหตรงนี้ครับ เป็นกองเยอะมากเลยพี่น้อง โอ้โหโห ดูครับ ว้าว เดี๋ยวให้ดูก่อนครับเดี๋ยวจะไปหาอะไรมาเก็บพี่น้อง ผมเมื่อกี้ผมไม่ได้ถืออะไรมาผมเดินมากะจะมาเอาเรือ มีไหมมีอีกไหมมีอีกไหม นี่ครับโอ้โหขึ้นแต่เมื่อไรหรอก นี่จนจะเหี่ยวเฉาจะเข้าโลงอยู่แล้วครับนี่ <laughs> โอ้ โห น้อง ว้าวอย่างใหญ่อะตัวเนี้ย ดอกนี้ยังใหญ่ครับ ต้องเอาอะไรมาเซะครับเพราะเป็นดินเหนียว อู้นี่ไงครับฝั่ง เออบัดเด้อบัดเด้อใครชอบหาเห็ดวันนี้พัก เรื่องปลามาหาเห็ดกันอีกแล้วครับโอ้โห นี่ครับผม ฝั่งตรงนี้ข้างๆ ดูเห็ดไปด้วยดูน้ำไปด้วยครับดูน้ำ น้ำจะท่วม นะครับบรรยากาศพี่น้องบรรยากาศ นี่ครับ ฝั่งตรงนี้ นิดนึง โอ้ ดูครับจนจะเน่าหมดแล้ว ไม่ได้สังเกตพี่น้องไม่ได้ผ่านมา โอ้ นี่ครับ นี่ กำลังตุมๆมาเลย เฮ้ย ครับผมเปิดพี่น้องเอ้าจัดไปนี่ โอ้โห ครับอันนี้เหี่ยวแล้ว ดูครับเหี่ยวแล้วโอ้ย เสียดายครับเสียดาย นี่ครับบรรยากาศพี่น้อง ก็จะชุ่มฉ่ำเย็นชื่นใจครับผมเขียวขจีครับ มีน้ำมา นี่ครับยังไม่ได้ขึ้นไปดูเป็น หลายอาทิตย์แล้วครับ รู้จะมีปลวกหรือมีอะไรอยู่ข้างบนหรือเปล่าดูครับพังไปหมดแล้ว ปลวกมีแผนมีแผนครับผมว่าจะถมตรงนี้ ผมว่าจะขุดสระตรงนู้นใหม่ถมดินมาตรงนี้ ไม่รู้ครับจะเป็นไปตามแผนได้เร็วแค่ไหนนะครับ มีอีกไหมมีอีกไหมโอ้นี่ไงครับ ดูครับไก่เขี่ยจนเปื่อยหมดแล้วโอ้นี่นี่นี่โอ้เกือบเหยียบครับ นี่ นี่ โอ้ตรงนั้นนิดนึงนะครับ อ่ะนี่ครับดอกสองดอก ป๊าด ฝั่งนี้มีไหม ที่ก่อนๆจะมีโซนตรงนี้ด้วยครับ อันนี้มันโล่ง อาจจะยังไม่ขึ้น มันครึ้มๆครับมีฝนละอองนิดๆก็เลยเหมาะกับอุณหภูมิอย่างนี้มั้งครับ เอา ไม่มีขึ้นพี่น้องเอาจุดหนึ่งจุดเดียว จุดเดียวแต่ก็เอา เดี๋ยวเดินไปหาอะไรมาเก็บก่อนพี่น้อง เก็บเสร็จผมจะพาไปดู หน้าสวนฝั่งนู้นหน่อยหนึ่งว่าผมเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างเนาะ ว่าหลายท่านก็ยังสอบถามเรื่องสวนเรื่องอะไรต่างๆบรรยากาศเรื่องน้ำทงน้ำท่วมในสวน คงเป็ด นี่ครับ การเปลี่ยนแปลงมีเรื่อยๆเพียงแต่ว่าผมไม่ได้ถ่ายนะครับ ผมก็แบ่งเวลามาทำเรื่อยๆแหละพี่น้อง เอา เดี๋ยวผมไปเอาอะไรมาเก็บเห็ดก่อนครับ มาแล้วครับเอาอุปกรณ์มาแล้วพี่น้องมา ไปตั้งกล้องกันครับผม ตั้งเดี๋ยวจะเก็บเห็ดไปด้วยกันนะครับ ปว น้องฝนรินเปาะแปะนิดๆครับผม นั่งเก็บเห็ดเอาบรรยากาศ ไปถ้วยกับมีดมาแล้ว กระมังกระมัง เป็นรากไผ่ด้วยครับ โอ้ สวยมาก ดอกสวยดอกใหญ่ ขาใหญ่มากครับ โอ้นกมันสวยดีครับ สวยงามสวยงามครับ ขาดี สวยมากครับ ดูห่างๆมันไม่สนุกพี่น้อง ดูกันใกล้ๆกันอย่างนี้แหละครับเอาเหมือนได้ เก็บด้วยเนาะ ท่านก็ได้เก็บบ่อยแล้ว นี่ครับ นี่ที่ผมเก็บเมื่อกี้นี่ เดี๋ยวดึงออกมาก่อนพี่น้องเดี๋ยวค่อยเคาะดินทีหลังครับ โอ้โหกำลัง ผัดเลยครับต้มก็แซ่บผัดก็แซ่บ เห็ด เห็ดจังไดก็แซ่บ ผมก็โอ้โอ้พี่น้อง ดินมันแข็งครับมันเป็นรากไผ่ เป็นรากไผ่แล้วกดไม่เข้าเลยต้องดึงเอาเลยอ่ะ ได้แค่ไหนเอาแค่นั้น เห็ดโคนเห็ดปลวกผมก็รู้จักเห็ดไม่กี่เห็ดหรอก ดูครับเฮ้ย สำหรับท่านที่ชื่นชอบการเก็บเห็ดหาเห็ดนะครับ ท่านไม่ชื่นชอบก็ดูได้ครับแก้เหงาพี่น้อง ไม่รู้จะออกไปไหนฝนริน เราจะทำงานสวนสักหน่อยนะเดินมาเจอพอดี โชคเข้าข้างครับ โชคเข้าข้างมัน พอดีพอดีครับ ถ้าไม่ได้มาก็ที่เป็ดเหยียบแบกหมด เป็ดเหยียบบ้าง ไก่ ไก่เคลียร์บ้าง นี่ได้แค่นี้ครับ ดินมันแข็งพี่น้องมันเป็นรากไผ่ด้วยมันจะแข็ง ครับ โอ้โห ดูครับ ดูครับเกือบเต็มถ้วยแล้วครับเต็มกระมังแล้วครับ อู้นี่ พี่น้องอู้นู่โดนเฉยอ่ะอู้เอา เอา เพิ่งเห็นครับเพิ่งเห็นเอา เอาตูมตูมอย่างนี้แหละ ดูครับโอ้โหเละ นี่ครับเยอะเลย อยู่ใต้ใบไผ่ มือเดียวมือเดียว สับได้แค่นี้แหละ มา มาโอ้โหได้ยาวหน่อยครับผม งามแท้ๆงามแท้ๆโอ้ อืม ยาวหน่อยครับอันนี้ดินอ่อนหน่อย โอ้ติดครับ จืบ จืบโอ้ยาวหน่อยครับผม แซ่บเลยแซ่บเลยยาวๆอย่างนี้นี่ เอาหนูนะครับได้แค่นี้แหละ จั่ว อืมนี่ของมัก ต้องประมาณนี้ โอ้เอาแค่จุดเดียวนี่ก็ เยอะอยู่แล้วพี่น้อง ยังเหลืออีกโอ้ จะโพรงปลวก นี่มันแก่นแก่น เห็ดแคระ เห็ดปลวกแคระ นี่ครับปลวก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 บอกเอ้ยเอาของฉันไปไหน <laughs> ขโมยปลวกกินอู้นี่ครับโอ้ เห็นไหมครับติดมากับรังปลวก เกิดมาจากปลวกนี่เลย ปลวกออกมาแย่งเห็ดฉันทำไม เดี๋ยวค่อยไปล้างครับ โอ้โหพี่น้อง ของอยู่กับดินเปื้อนดินก็ไม่เป็นไร ดูครับ อือปะ อู้ยังครับตรงนี้นี่ ว่าจะไปนู่นลืม ลืมตรงนี้ครับนี่ จัว จัว ถ่ายไปเรื่อยๆครับ เพื่อท่านใดชอบดูเก็บเห็ดก็ ไปเรื่อยๆครับ ไหนขี้เกียจดูก็ปิดได้เลยนะครับ <laughs> อุ้ย มือผมแข็งแรงสิอย่างมือข้างเดียวครับอืมโอ้โห โอ้สวยมากครับ โอ้โห หาภาพสวยๆให้ดูนะครับ น้องมือมันสั่น เริ่มหิวข้าวแล้วครับหิวข้าวต้มเห็ด ผัดเห็ด แล้วก็ลาบเป็ดด้วยครับกาบกาบลาบลาบเป็ดเจ้าของนี่แหละ ไก่ด้วยครับไก่ก็ร้องครับ ร้องว่าอะไรเนาะ ร้องว่าไก่ใต้น้ำไก่ใต้ปี๊บไก่อบปี๊บ <laughs> หน่อไม้ยังไม่มีนะครับ โอ้อันนี้ยาวจริง แซ่บของแซ่บยาวๆโอ้พี่น้องดูครับ โอ้นู่โอ้เคาะดินกระเด็นเข้า เงา ชุดไม่ใหญ่แต่ไฟก็กระพริบได้ครับ มาดูครับตรงนี้แหละเออนี่ครับ จู โอ้ เสาะเห็ดจั่ว หวานแหจวด <laughs> เอา จั่ว อืม อืมพี่น้อง ต้องพิถีพิถันหน่อยครับ เอ้ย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 ไม่ยอมหลุดมาอีก สงสัยปลวกดึงไว้ครับ ดึงกันแข่งกันกับปลวก อืม อืมมาเลย ว้าว มันสุดยอดพี่น้อง โชคดีครับ โชคดีครับมันมีขึ้นอยู่กับบ้านกับสวน ต้องไปหาไกลครับ ไม่ได้ตั้งใจจะหาแต่ว่า บังเอิญเจอ เลยลาบปากเลยครับผม มา จุดสุดท้ายตรงนี้ไป เฮ้ยอยู่ครับ เห็ดบาน โอ้โห ยาวมากครับผมอันนี้ นี่ครับ ไม่รู้อะไรยาวครับโอ้โห ของยาวครับ ของยาวๆ โอ้โห ดูครับ จัดไปพี่น้องโอ้ย ไปแต่อ่ะอุยอ่ะอุย เกือบเต็มถ้วยแล้วครับ เกือบเต็มกระมังผมแล้วครับ แม่ยังไม่รู้นะครับ แกยังไม่รู้ว่าผมมาเก็บเห็ด เดี๋ยวแกก็จะดีใจ เดี๋ยวผมจะพาไปเก็บดอกตูมนะสักดอกหนึ่งก่อนครับ เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จแล้วผมจะพาเดินดูสวนนิดนึง เดี๋ยวจะพา พาตอนเอาไปให้แม่ครับ แม่จะดีใจไหมเฮ้ย แม่จะหน้าบานหรือหน้าหุบ ฮ่าฮ่า นี่ยังไม่เก็บครับเดี๋ยวผมจะเก็บอันนี้ เนาะมือดูครับพี่น้องดูครับพี่น้อง ตัว ครับวันนี้เราจะมีเมนู เห็ดแล้วก็ลาบเป็ดเพราะเป็ดบอกลาบลาบลาบ ลาบเป็ดกินกับเห็ด แซ่บคัก <laughs> เอาดูนะดูเอา อันหน่อยอันหน่อย อ่ะมันมันยากครับถ่ายด้วย อันนี้ด้วย เดี๋ยวผมจะเก็บให้เสร็จ เสร็จเสร็จเราจะไปดูดูสวนนิดนึงแล้วเราจะเอาเห็ดไปให้แม่ครับ แม่จะรู้สึกยังไง สีหน้าแกจะเป็นยังไง อ่ะพี่น้องนี่เดี๋ยวผมเก็บให้เสร็จก่อนครับ เรียบร้อยแล้วครับเกือบเต็มพี่น้องดูครับ กะละมังใบนี้เกือบเต็มนะครับ โอ้นี่ครับพี่น้อง ตัวนี้สวยครับ ตัวนี้มันใหญ่มากนี่ ดูครับ เออทำไมมันแปลก ดูพี่น้องดูชัดๆดูครับ โอ้ เห็ดหรือดอกไม้นี่โอ้ดูครับสั่นกึกกึกกึก <laughs> อ้าวโอเคพี่น้องเดี๋ยวพาเยี่ยมชมสวนสักหน่อยครับ เดี๋ยวเราจะไปเซอร์ไพรส์แม่ครับแกยังไม่รู้นะผมมาหาเห็ดมาเอาเห็ด โอ้ น้องนี่ตรงนี้ตรงนี้อันนี้ มันตุ่มๆ นี่ครับอันนี้ใส่ไก่เคีย ไก่เคียไก่เคีย ไป เดี๋ยวพาเยี่ยมชมพี่น้องเผื่อเดินเจอตรงไหนอีก อ๋อนี่แหละครับ บรรยากาศที่บ้านสวนนะครับอ้าวพี่น้องไปแล้วครับผม จะดูช่วงที่ ที่ผมกำลัง ทำ กำลังตกแต่งก็ได้ประมาณนี้นะครับ กำลังทำให้มันสะอาดสะอ้านขึ้น พาชมวิวด้วยครับฝนปรอยปรอยนิดนิด ฝนปรอยปรอยนิดนิด นี่ครับ พ่อพันธุ์ผมครับมันชื่อไอ้โควิด ผมให้ชื่อมันอย่างนั้นแหละ อ่ะบรรยากาศครับนี่ เลี้ยงเป็ดไปด้วยครับ เก็บเห็ดไปด้วยเลี้ยงเป็ดไปด้วย จะต้มเป็ดลาบเป็ดลาบเห็ด ไว้ตรงนี้ก่อนครับ บรรยากาศนะครับผมพี่น้องนี่ คือกาวคือกาวครับ มีเวลาผมก็ทำไปเรื่อยๆของผมอย่างนี้แหละ นี่ นี่ครับโซนที่ผมกำลัง ปรับปรุงไปเรื่อยๆครับตอนนี้ นี่ครับ จากสถานที่รกๆโล่งๆแล้วครับตอนนี้ เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วครับมีมะนาวมีอันนี้ครับ เชอรี่เชอรี่มีอยู่สามต้นนะครับเชอรี่สามต้นใหญ่ พุทราผมโตแล้วครับพุทราโตเร็ว นี่ครับ เห็นแต่ดอกแต่โอ้พี่น้องโชคดีครับผมเพิ่งเห็นติดลูก ผมรอมาตั้งนานแล้วเมื่อไหร่จะติดลูกครับนี่นี่นี่พี่น้องดูเลยดูเลย นะเป็น พุทราใหญ่ เนี่ยครับ อันนี้ผมก็จะ เอาออกแล้วครับกอไผ่ตรงนี้เนี่ยครับเดี๋ยวเริ่มเน่าแล้วเริ่มเน่าแล้วก็โล่งผมจะถมดินเข้ามาอีก นะครับผม ไปเรื่อยๆ นี่ครับ ต้นแงะต้นเงาะครับผม ปลูกเงาะไว้สองต้นต้นหนึ่งยังเล็กอยู่ต้นนี้โตหน่อยครับ นี่ ดูครับไปเรื่อยๆแหละพี่น้อง ตะลิงปิงครับติดลูกแล้วนะครับ แต่ว่าติดแค่พวงเดียวผมกินหมดแล้วครับโคตรเปรี้ยวเลยลูกใหญ่ด้วยครับ นะ เอ่อลูกว่ายักษ์นะครับอันนี้ก็เป็น เอ่อ ลืมชื่อครับเอ่อมะเขือพวงเอ่อมะเขือพวงยักษ์ไปมันสูงมากเลยครับสูงกว่าต้นมะพร้าวอีกมั้งนะ <laughs> อ้าวนี่ครับตอนนี้ก็จะเป็นเศษ ต้นไผ่ที่ตัดตัดออกนี่พี่น้อง พะยูง พะยูงครับตัวไวอันนี้แค่โซนตรงนี้นะครับโซนตรงนี้ ต้นหนึ่งครับ ลงลงดินปุ๊บอันนี้เร็วมากครับผม เอาดูคร่าวๆครับดูคร่าวๆพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไป เนี่ยตรงนี้ ยังไม่ได้ตัดนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูคุณแม่ครับเอาเอาเห็ดไปเซอร์ไพรส์แก นี่ครับ ต้นมงต้นไม้ผลมงผลไม้มีกินเรื่อยๆครับ นี่นี่แหละครับบรรยากาศพี่น้องคร่าวๆนิดๆหน่อยๆบางส่วนเนาะ เป็นมุมเป็นวิวไป เนี่ยพาไปดูโซนนี้นิดๆที่ผมถมดินไม้ผมปลูกอันนั้นไว้ก่อนครับ ปลูกให้ไก่ให้อะไรอยู่ ปลูกมันสำปะหลัง เดี๋ยวผมก็จะถมดินเพิ่มอีกครับ เพิ่มอีกครับมีการเปลี่ยนแปลงเรื่อยๆพี่น้องทุกปีเปลี่ยนแปลงแน่นอนนี่ครับ เอ่อหมากเม่ายักษ์โตแล้วครับนี่ นี่ นี่ครับบรรยากาศก็จะประมาณนี้บางส่วนนะครับเป็นบางส่วนบางบางเขตมาฝั่งนี้ ผงมะพร้าวผมก็ได้กินลูกแล้วนะครับ เดี๋ยวเอาเห็ดเอาเห็ดไปเซอร์ไพรส์แม่ก่อนนี่พี่น้อง เชอรี่นะครับ ต้นที่สอง ต้นที่สามอยู่นู่นครับ ติดลูกทั้งหมดทุกต้นแล้วครับ ได้กินได้กินแล้ว มะยมครับมะยม เอา ไปเดี๋ยว เอาเห็ดไปให้แม่ครับ มาแล้วครับมาแล้วครับเริ่มติดครับปีนี้เริ่มติดเริ่มดกแล้วครับผม เริ่มพอได้กินครับ ตั้งแต่ช่วงเขาบอกมะพร้าวกินแล้วดีปึงปังอะไรเงี้ยครับมันก็เริ่มติดตามเขามาเยอะครับ ผมก็น่าจะโชคดีครับจะกินน้ำมะพร้าวทุกวันเลยครับ <laughs> เออเอาโอเคครับเอาเอาเห็ดไปเซอร์ไพรส์แม่ก่อนครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ หลายคนอยากเห็นคุณแม่นี่ครับคุณแม่คุณแม่ อ่านี่คุณแม่ อันนั้นคุณพ่อครับสลบสลายไปเรียบร้อยครับผม เฮ้นี่ปาหน่อย นี่ครับแม่ไม่รู้ว่าผมไปเก็บเห็ดมาเดี๋ยว
ได้กินอีกแล
ได้กิน้อีกแล้วได้ทำหน้าดีใจเลยสิ
ว อืม
ทำหน้าดีใจ ดีใจยังไงแม่งงอ่าโอเคพี่น้องแค่นี้แหละครับผม